กล้องมา ไม่ฉะนั้นเขาจะไม่ได้ลูก
แรงมากเลยอ่ะ
ขอโทษแป๊บหนึ่งนะคะ
อะไร อะไรพี่หนิงอะไร แม่คะตกแป๊บนึงให้พี่ดิวแค่พี่ไม่เสร็จเออ
ลมลมแรงมาก
ได้ครับ ได้ครับ ไป
ดีมเรียก
แกเป็นของฉัน บิวไม่
ถ่ายไม่ได้แล้ว
บิวรัวกล้องด้วย
อะไร
อะไรฮามะ
แล้วก็เจนเน่งมองหน้า
แสงแสงเข้าอ่ะแสงไม่เข้า
ให้เจนเน่งส่งเซลฟี่ให้
ฮะ
<laughs> เจนเน่งส่งเซลฟี่ให้ให้เอมค่ะ
นุชนุช สูงนุชสูงหน่อยเนี่ย ให้เอ็มใช่ไหม
ค่ะ
เซลฟี่ว่ะ
เอฟเอฟเดียว
เดี๋ยวคู่ก็ได้อะไรก็ได้
มาละก่อน
เปลวเปลวเปลว
ทีนี้ไม่มืดหรอก
แสงลงค่ะเจ๊
มันเห็นเลยเป็นเป็นเป็น
แต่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 กล้องเรามืดใช่ไหม
เลยมันเลยเห็นแบบแบบ ไม่มืดน่ะ
ไม่มืด
กล้องเจนเน่งอะสว่างนะ
ไม่มันเป็นเห็นแสง โทรศัพท์
อ๋อ
มันติดมันติดไฟอยู่อ่ะเออ วันนั้นเพราะนั้นอยู่ว่าข้างหน้านี้นุชนุชเอาไว้ข้างหน้า
ว้าว
เออ ข้างมันเห็นเป็นรังสีเลยเห็นปะ เห็นเป็นดวงเลยอ่ะดูดิ มาดูสิ อันนี้ของ
มาไม่เอา
อ๋อ
เดียว
ของธรรมะ
ติดนิสัยกันมานะ
อะไรอะไรฮูกล่ะ ฮูกปัญหาเหรอ จะอยู่แถวไหนอะ
เออนี่ของธรรมะชัดๆเลยอ่ะ
ของเจนเอง อ๋อไม่ใช่ส่งผิดอันนี้ของเจนธรรมะ
เฮ้ย
โอ้ยแต่ส่งผิด
เก็บ
ตลาดอะ
เอ็มมา
ไม่ ไม่
เอาไปทำไมอ่ะขโมย
ดูรูปผดุดก่อน
ไม่มี
เออแฟนผดุด
เรื่องของ
หาแกลเลอรี่ให้เจอก่อนเถอะ
ตอนนี้ออกจากกล้องไม่ได้เลย
น่ะอ่ะ
จริงๆแล้วอะถ้าพี่ธรรมาด่าได้ด่าแล้ว
ด่าเราประจำเลย
ใช่
ด่าประจำแต่ยก
แม่นั้นไม่ด่าพี่ดำกว่า
โดนอะไรพี่ โดนอะไรอ่ะ เอ็ดบอยละ
พี่บอสเนี่ยใจบอสเป็นหมา
ดูมันทำวอดก้าดิโหหมาที่บอบบาง
โอ้ย วอดก้าเป็นเจ๊เน่งเห็นครั้งแรกเจ๊เน่งรู้ว่าเป็นหมาพี่ตกจริต
ขอบคุณค่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะเน่งก็เลี้ยงหมาดูตัวนี้แบบนี้อ่ะหน้าตามันก็จะอย่างนี้แต่มันไม่ได้ดูวิตกจริต
เพราะเอมเลี้ยง
เจอผียี่สิบสี่ชั่วโมงเออ
โอ้โหถามแล้วถามแล้วถามว่ามันไม่
มันได้มันตาเหลือกเหลือกไหมอะ
โนหมาหมาพันธุ์เนี้ยมันเหลืองอยู่แล้วแต่แต่ไอ้วอดก้าเนี่ยตามันวิตกจริตตลอดเวลา
กัดหรอพี่เป้ถาม มันเห่าเป็นบ้า ระแวง
มันระแวงตลอดเวลา
เออตอนนั้นที่ถ่ายรูปแรกที่ถ่ายคู่กับมันแล้วหามันตกใจมันเฉยๆนะ
เพราะว่า ก็ดูเองมันชูชูอย่างนี้ก็กลัว
เอมคนเลี้ยงแมว เอมคนเลี้ยงแมว
เอ็มควรหน้าแน่นอน
เล่น เล่นแบบนั้นนะต้องเล่นกับแมว
แล้วแมวจริงเหรอแมว
เพราะว่าแมวมันไม่รัก เจ้าของเจ้าของไม่ดีกับมันมันหนี
ใช่
ขโมยมา
แมวพี่แตงไงน่ารัก นะแมวพี่แตงน่ารัก
มันท้องแล้วนะใครเอาลูกมันก่อน
กำจัดกำจัดลูกมาก
งานขายแมว
กำจัดลูกมากอะ
ไป
โอ้
ทำหมันมาเถอะ
ย
ใครเสียงดังปรับสิบบาทค่ะ
อะไรอ่ะแสบตา
นี่อะไร
อ่ะ
แสบ
ใครเสียงดังปรับสิบบาท
ถ่ายเดี่ยวแล้วเนี่ย หนูหงุดหงิด
เป็นไรแสบตา
หนูหงุดหงิดลมมาก
ไม่ตามันแห้ง
หันข้างหนึ่งมันก็พอหลบข้างนี้เดี๋ยวมันก็มาอีกข้าง
เอาแล้วพอมาเห็นไหมเราเร็วแบบ
พอพอ
พอเดินมาเตือนเหรอ
หนูแบบว่าหงุดหงิดหน่อย
หยินหน่อยค่ะนี่หยินหน่อย อ๋อ
อะไรคะ
ประเด็นคือฉันไม่รู้จัก
คือเธอตกเฟรมหมดเลยทั้ง
พี่ของพี่อะทั้งใหญ่ยาวนะถอยมาหน่อยก็ได้ ของเก่งอะเล็กสั้นนิดเดียว
ทำไมพี่ทำไมพี่แก้ไม่ถูก
นี่ไงเล็กแล้วก็สั้น พี่ถ่ายน้ำเหรอพี่ถ่ายน้ำเหรอ
แขน ที่ช่องเวลี่มีเอ็มด้วยนะคะ Sound Check of My Life อ่านมาผิดเอาใหม่
คืออะไรวะ
ที่ตามเซฟในทวิตเตอร์เต็มเลย
ถูกแล้ว Soundtrack ไม่ใช่ Sound Check Soundtrack อ่านผิด
ชอบ
รายการ Soundtrack
อ๋อไอ้ไอ้ที่ไปถ่ายตอนโน้นมา
ใช่รายการ Soundtrack of My Life ช่องเวลี่
รูปรูปจมูกเธอ โอ้ผักเปียหรือเปล่า
ฮะอะไรหรอ อะไรหรอเกิดอะไรขึ้น
รูปจมูก
เออตอนนั้นไม่ได้ save ไว้อะรูปถักเปียเจนเองอะ
พี่เกิดอะไรขึ้นบ้าง
เออต้องต้องกลับไป save รูปรูปคู่ก่อน
เดี๋ยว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 
แต่เรารีไว้แล้ว
อะไร
อ่า
ง่ายเด
เห็นไหมเอ็มพุ่งนิ่งมากเครื่องเนี้ย
ต้องใคร อ่า ค่ะ ค่ะนั่ง
ขี่
วันนี้น้ำทำไมสวยอ่ะ
อาชีมา
น้ำนี่น้ำทำไมสวย
อ๋อน้าแมวแต่งหน้าให้
แล้วเห็นก็ว่า
จริงๆแล้วอ่ะเอ็มก็ไม่ได้สวยขนาดนั้นแล้วน้าแมวแต่งหน้าให้
อะไรนะ
น้าแมวแต่งหน้าให้เดี๋ยวเขาแต่งให้เธอวันหลังเราจะได้หน้าเหมือนกับเขา
ทำไมอ่ะ
โอ้ยมันแต่งหน้าเลาะวอกตั้งแต่ในบ้านแล้วฉันเห็นอะ ใช่ไหม
ไม่มันมีปัญหากับแป้ง
อะไรเปลี่ยนเบอร์
แล้วตอนนี้เปลี่ยนแล้ว
เลย วันนี้เธอสวยจริงมีแต่คนชมฉันเลยบอกว่าเพราะว่ามันไม่ได้แต่งหน้าเอง
หนูเป็นเนี่ยเด็กคนนึงหนูจะแต่งหน้าเก่งเท่าช่างแต่งหน้าได้ยังไง
งอนงอนงอน
พรุ่งนี้ใครจะไปประมูลมั่ง อยากไม่เงียบ
เงียบกริบ
เงียบ
กริบ
แน่ใจเหรอว่าจะเอารูปก่อนเข้าบ้านนะหน้าตาเธอดีเลยเลยดีแบบนี้เหรอเธอช่วยบอกฉันหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมันต่างกันยังไง
เธอตอนนั้นเธอ เธอตอนนั้นเธอแน่ใจเหรอน้ำหน้ามันบวมขนาดนั้น
เออแต่น้ำอ่ะแต่น้ำอ่ะ
จริงๆแล้วหมอที่เข้าไปในบ้านไม่ได้ไปหาหมอสุขภาพนะหมอไปทำศัลยกรรมให้
ใช่จริงๆแล้วอ่ะ ถูก
ระหว่างทาง
ระหว่างคือจริงๆอ่ะเขาไม่ได้เป็นหมอไม่ได้เราไม่ได้ตรวจ
ไม่ใช่เพราะว่าน้ำแมวอะไรไม่ได้เข้าไปด้วยไง
ไม่ใช่รูปก่อนบ้านคือก่อนก่อนนั้นตอนนั้น
ก่อนเข้าบ้านตอนที่เดินสายอ่ะ
ตอนเข้าบ้านตอนช่วงแบบเพิ่งติด
วันนั้นมีช่างแต่งหน้า
มีช่างแต่จะบอกว่ารูปอ่ะไม่
ฉันไม่ไหวฉันคิดแล้วฉันไม่
รูปไม่สวยเลยนะ
อะไรไม่ถามไม่รับเจไม่รับ
ก็ใช่ไง เออแล้ว
ไม่รับกล้องเจบอก
กล้องเจ๊อะ
ไปไป
เปลี่ยน
ให้มึงบุญ
อะไรจะอะไร
แต่รูปอะตอนแรกถามน้ำแล้วอะเธอเอาไหมรูปไม่สวยนะ
โอ้มันไม่ไหวนะใครจะประมูลอ่ะ
เจ๊ไม่ต้องประมูลนี่ ไม่
อย่าไปทะเลาะกับ
จริงเหรอ
โอ้โห
ไม่มี
แบ่งกันคนละ
เออพอดีหนูแบ่งคนละสองหมื่น
ไม่เป็นไรไม่เอารูปเธอหรอกไปประมูลไปไปจ่ายในศิริราชเองก็ได้
เออเอาสิ
ขอดูรูปก่อนพรุ่งนี้ค่อยว่ากันเนาะ
แต่โครงการนี้ดีมากเลยนะอยากให้ไปด้วยกันนิดหน่อยก็ยังดี
ใช่
อัดให้ อ่ะให้พัก
อาม่าหนูอะก็ไปโรงพยาบาลรามาเนี่ยแหละ แล้วก็ได้แบบว่า
เนี่ย เนี่ย
เงินจากที่เขาบริจาคมาม่าถึงหาย
ไม่ใช่น้องหนู
อ่ะนะ
น้องเจ๊
น้อยหูกเนี่ยเกลียด
เออเธอเธอรับมารับมา เอาเลยเจ้าเลย
ไม่นะ
โอเค แล้วแต่
อ่า
ตัดสินใจแน่แน่ใจหรอ แน่ใจหรอเพราะเราลูกก่อนเข้าบ้านจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูรูปใหม่ก่อน
คู่เหรอ คู่เหรอ
พอกันอ่ะ
อันนี้ของใครอ่ะ
จริงๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นเอง
เจเน่ เออหนูจะบอกว่าที่ฮะ
ไม่ได้กดนะ
แจ๊ะแจ๊ะ
พี่ว่ามากนะเขาว่าโอเคเขาโอเค
ไหนซิไหนดูซิ
ไม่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 
costume เขาเขาเขาได้นะเขาตรงตรงละครเขาเอาอันนี้เข้าไป
จะได้ไปขายบ้านก่อนไง
ทำไมอ่ะ
ก็มันเขา ในฉากไงก็เลยต้องเอารีน้ำออก
เอาไปเลยอย่างเงี้ย เอาไปเลย
แล้วเขาไม่ได้เอา ต้องอาทิตย์หน้าถึงจะได้
เออไม่ต้องเอาคืนหรอก
นี่วันนี้เราดู teaser นี่มา
เพราะว่าเพราะว่ามีบางคนสั้นยาวก็เลยเข้าบ่อยไงสั้นแล้วก็
เอสเว
อะไรเจ๊เจ๊พูด
ทะลึ่งอ่ะ นี่วันนี้ดู
แหมตอนมาก็ไม่ทะลึ่งเลยเราอ่ะ
ดูเอสเว The Series แบบ teaser มาดีมาก
ต้องไม่ต้องไม่ต้องอวดไม่ต้องอวด
เขาจะบอกว่าคนตัดภาพมันดี ไม่ได้
แต่ไม่มีน้ำเลยนะใน teaser อะเลยดีเลย ไม่มีไม่มีตอนเธอ
เดี๋ยวนะ ไม่ไม่ติดแต่เมื่อกี้ไม่ติดเมื่อกี้ไม่ติด
แมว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 
ถ่ายแค่ครึ่งตัวบน
ยามเมื่อลมพัดหวน
จะได้ไหมจะได้คลิปไหมน่ะจะได้ไหมถึงทำไมน่ะ
เออ
จะได้ไหม
ประจา yeah this is a clip you for you yo hi everyone พระจ่าลุง
Hi
yeah พระจ่าลุงบูน
yo
hello
พูดอะไรมากกว่านี้ไหม
morning
แก๊งมือแก๊งมือ
แก๊งมือเราก็เตรียมเพลงไปแล้ววันที่
แก๊งมือต้องมีเพลงประจำแก๊งนะ
สตอ
ถ้าดูจากท่าจากจากท่าก็ต้องมีแบบ I'm single lady เพราะว่าเป็น single lady
ใครซิงเกิล
เป็น single lady ทั้งแก๊งเลย
ใครซิงเกิล
ยกเว้นปัจจัยกับลุง
ใช่
ใช่ป่ะมีใครมีแฟนอีกไหมเนี่ย ใช่ไหม
อ๋อไม่มีแฟนแต่ไม่ไม่มีแต่ไม่มีผัวไม่แต่งงาน
ไม่แต่งงานไม่แต่ง
ไปไหน
ก็เวลาเดินมา I'm a single lady I'm a single lady
ขอบคุณค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
I'm a single lady แล้วก็อ๋ออ๋ออ๋อแล้ว
เอาหนีไปเฉย
เออพอแล้ว
อ๋ออ๋อ
เออพอแล้วส่งไม่ไปนั่น
ก็เราเตรียมเพลงไปร้องที่ต้นตาล
ไปบอกสิ
เออฮะ
ใช่ไหม
เราเตรียมเพลงด้วยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อวานไง
เราจะไปด้นสดเลย
เมื่อวานที่เราไปซ้อม
เราไปด้นสด พอแล้ว เจอกันงานตลาดโต้ตอนนะคะ
เจอกันนะคะ ตื้อจื้อตะเล็ดตื้อจื้อ
ตู
ตื้อ น้ำเลอใส่ป้าแจ๋วเอ้ย ทำไมป้าจ๋าป้าจ๋าเอ้ยตัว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 เอ้ยให้ลบทิ้งเลยตอนหลังเนี่ย
คืออะไร
สาระคืออะไร ฉันเริ่มหวั่นใจกับรูปพรุ่งนี้
เนี่ย
ที่จะประมูลบอกเลย
รูปนั้นรูปคู่ได้แล้วเหรอ
ไม่ก็เด็กมีอยู่สองร้อยห้าสิบ ฮูกฮูกบอก
อ่ะ
เอ็มเอ็มพี่ฮูกบอกว่าพี่ฮูกจะประมูลคนแรกเลยสองร้อยห้าสิบ
แขนเอ็มมันบังไฟ
แล้วไม่เยอะ
แล้วไม่ยกอีกเลย
อย่างนั้นอย่างนั้นก็ไม่ต้องเอาไปหรอกเนาะน้ำงั้นอะงั้นประมูลรวมไปเลย
เออเราประมูลรวมจริงๆแล้วอ่ะมันมีแค่ประมูลรวมโอเคตกลง
ประมูลรวมจบจบละ เออ
ก็แล้ว
ประมูล
ประมูลรวม
แต่
รวม
เพราะว่าไงก็ไม่มีใคร
แต่ก็แล้วแต่
ก็แล้วแต่
ก็แล้วแต่
ประมูลรวมก็ตกละห้าสิบ rate เดิมไม่ขึ้น rate เดิมไม่มี
ยังไง จ๋า
สามร้อยก็ได้เพิ่มให้ห้าสิบบาท
สามร้อยอ่ะฮูก
สามร้อยเพิ่มให้ห้าสิบบาท
ไม่ ทำไมมะ
แบท
ฮะบ่นอะไรหรอ เป็นไรหรอ อยากเข้าห้องน้ำเหรอโอ้ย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 คือคือโอ้ยโอ้ย
คืออะไรวะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ้าว
เงาอีก
ทำไมมันเป็นคลิปแล้วล่ะ
เออเล่นกับเงากัน
เออเออเล่นตรงนี้ดิดูเงา
ไม่
ดูดิข้างหลังเงา
ดูเงา
ทำไมอันนี้มาอัดคลิปมาแล้วอ่ะ
เอ็มเอ็มเล่นกับเงา เอ็มตีหัวน้ำดิ
อันนั้นตีจริงแล้วอ่ะ เฮ้ยพูดเอ้ยพูดพูดในคลิปหน่อยเอ็มพูดในคลิปหน่อย
พูดในคลิปหน่อย
สวัสดีนะ สวัสดีหมีสีชมพู
เอาเหรอ
เออจะเห็นหน้าไหมล่ะนะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์โลก
สวยด้วยเขาสวยใครเขากันนะใครสวยกัน
นี่เห็นไหมเขาแต่ง
สลับมือสลับมือใครใครมือใครมือมา
นี่ เขาดูออก
ดูสีก็รู้ว่า
จากสี
แด่แด่แด่ไม่ต้องเลยไม่ได้ต่างกันมากหรอก
นี่เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ๊ะ
อ๋อ เราสองคนเนี่ย
อ่ะ
จะมีงานที่ตลาดต้นตาลแต่ว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยพรุ่งนี้พรุ่งนี้ใกล้ๆเนี่ยพรุ่งนี้พรุ่งนี้เออ
วันที่เท่าไหร่สิบ
สิบสาม
อ่ะ
จะมีงานที่เซ็นทรัลเวิลด์เวิลด์ตอนสี่โมงเย็น
อ่ะ ถึงสี่ทุ่ม
เออเพื่อไป
ช่วยผู้ป่วย
เล่นดนตรีรักษามะเร็ง
มะเร็งดนตรี
แล้วทำมือเป็นกีตาร์
อ่ะเธอดีเธอดี
ทำยังไงวะ
ฉันยินดีทุกใจ
ดี
และเจ็บ ด้วยคนโอเคมีสีชมพู
โอเค
แล้วเจอกัน
ทำรูปหมี
แต่มือ
กลมๆอ้วนๆ
หันมาหันมามีแห่ด้วยมี
บ๊ายบาย
น้ำมันจะส่งไปให้ผมดู
นี่นี่
ถ่ายรูปไหมคะ กล้องมาไหม มีกล้องมาไหม
เอ่ยปะ
รู้จักไหมว่าเขาคือใคร ไม่รู้จักดีแล้ว
เออ
เดี๋ยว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  สวย รู้จักไหมสวยไหมคนไหนสวยคนไหนสวยคนไหนไม่สวยบอกไปเด็กไม่โกหก
เดี๋ยวเจ๊ไม่เอาไม่เอา เขาบอกว่าไม่สวยสักคนนี่เครียดเลย
เรื่องเห็นก็ว่า
ทำไมอ่ะเอารูปอะไรเอารูปอะไร
หมานี่หมา เออน้ำก็เป็นว่ะ
คือเอมเอมดูทึ่ง เอมดูทึ่งเกินไปนะ
น้ำเล่านิทานน้ำ
กระต่ายกระต่าย
ทำไมเมื่อกี้
กระต่ายกระต่ายนี่ไงนี่ไงกระต่าย
กระต่ายน้อยมีหูยาวเยียว
คืออะไรวะ
เคยร้องเพลงนี้ปะ เออเอาทำไมอ่ะ เล่นไม่เป็นหรอกขวัญมันเป็นอะไรที่ basic สุด
เอ็มเอ็มดูทึ่งมาก
ดาวอย่าหอนดังยามมาก
ยาถาม
ถ่ายรูปไหมถ่ายรูปไหม คนไหนไม่สวยบอก
แล้วยังจะไปคาดคั้นกับเขาอีก
เฮ้ยน้ำข้างหน้าของแบบนี้
อ๋อพี่จ้าบอกแล้วมันน่ารักไม่ไอ้อยู่โอ้เนี่ยเอากล้องปิดหน้าแล้วไม่เห็นเลย
โดนเตะเลย
นั่นเลย
ไม่เขาไม่บอกว่าเคยเล่นอย่างอื่นได้
ผีเสื้อไงผีเสื้อ
นก
อันนี้นก
นกยังไงนก ว่าน้ำเลยอ่ะ หมีก็ยืนเฉยๆหมียืนเฉยๆเออเป็นหมีแล้วเนี่ย
หนูการเล่นเงา
เอาเอาไปเล่นที่บ้านไหม ไปเล่นที่บ้านไหม
เอาไปยังไง
เอาไปเล่นยังไงอ่ะน้ำยืน น้ำหันหน้ามายิ้ม
เดี๋ยวทำให้ดู เธอจะเข้าใจว่าเอ๊ะผู้หญิงไม่อยู่แล้วก็ทำให้
หนึ่งหันมา
เรียกเรียกเรียก
น้ำค่ะน้ำถ่ายรูปเลยค่ะ
ใจเย็นใจเย็นเย็นไหมล่ะ
ไม่บอกว่าเอออยากจะหันไปสวยก็จะเข้าใจ
เออเออก็ใช่ไงไม่ก็มันเป็นท่าหันไปแบบหันไปหาไง
รูเนี้ย
นิ้ว
ไปไม่ถึงอ่ะ
รูนี้ไม่ได้
เราต้องการอะไรอ่ะ ต้องการอะไร
เอาไงสวยต้องไงแต่คนละอย่างกันไง เราสองคนไม่ค่อยเหมือนกัน ก็คือเธออาจจะหันมา
จะหันเลย สายแฟน
ไฟดับแล้วอ่ะ
ไปแล้วนะ ไฟดับแล้วไม่เห็นเอ็มแล้ว เออแก๊งฟิวชั่น สวัสดีครับแก๊งฟิวชั่นทำมากี่ใหม่
ทำเมื่อกี้ใหม่ ทำอะไร
ไป เร็ว อะไรแหละ เป็นไงมั่งฟิวชั่น
ไม่ค่อยเจอเลยเดี๋ยวนี้ต่างคนต่างอยู่ทาง
ฮะมาตั้งเท่าไหร่
เหลือแต่
แต่
น้องเหม็นตัวได้ของครับ
ไม่ค่อยเจอคืออะไร เจอหมิวทุกวัน
มีเยอะแยะเลย
คืออะไรอ่ะ
เนี่ยเต็มเลยเนี่ย
คนไหนบ้าง
เนี่ย เนี่ย
ไหน
ห้องเล็กเนี่ย
ไหน
ไปหมดเลยจริงไปเนี่ย
หายนี่นี่นี่เต็มเลย
เดิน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 
เป็นอะไรล่ะ
บายบาย
จุ๊บก่อน
ไม่มีสาระเลย
ถามใครแล้วใครจะจุ๊บให้ก่อนอ่ะทีเนี้ย
แล้วเลยแล้วเลยแล้วเลย
เออ
จ๋าใจเย็นๆจ๋า
บอล
มันเล็กมันสั้น
น้ำไม่ค่อย
ล้อล้อจนตา
ใหม่ที่ไม่เหนียว
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
อ่ะฮะ
เขาอะซื้อเสื้อมาตั้งแพงวันเนี้ยแล้วใส่แป๊บเดียวเองอะ
ไปอีกได้ไม่ไม่เห็นไม่ใครไม่ใคร
ต้องถ่ายรูปแล้วอะ
ใช่จริง
เอาแล้วเอมาเจ๊
ต้องสวย
ไปอีก
เขาสวยจริง
หนูกำลังเครียด
อย่างนั้นก็ต้อง
แล้วเธอก็ไม่ใส่อะไรเกะกะด้วย เอ็มเธอเป็นเพื่อนกันอ่ะบอกมันนิดนึง
มันไม่เนี่ยมันไม่ยูนิคเลยไม่เป็นหนูเลยใช่ไหมมันไม่เป็นหนูเลยอะต่อไปหนูจะใส่เยอะๆเหมือนเดิมละ
แต่จริงแล้วที่ใส่ก็อย่างเอารีโมทมา
เลยอะ
น้ำอยาก
ใช่
แค่ขี้มูกอีก
พอแล้ว
ต้อง
ไป
ก้อนออกมาให้เจ๊เห็น เจ๊ว่าเนี่ยเอาแขนบังไฟและ
มีไหมเจ๊มีไหม
ดำเลย
พี่นุชดิให้ให้บังให้หลีกไฟหลีกหลีก
มี เหมือนแอดมินเขาอะ
ไป
หลีกหลีกไฟ
มี
ออยจะสอบ
เราเป็นเด็กตั้งใจ
ออยจะสอบขอให้ออยสอบได้ไม่ได้
ขอให้เอ้า
สอบไม่ได้ขอให้สอบได้
ได้ อาเบลว่าหลับตากาข้อไหนข้อนั้นถูก เย้
อย่าให้
แต่ว่าแต่ว่า
จะอ่านทำไมอ่ะ
คือถ้าอวยพรมันสอบตกเลย
จริงๆจะอ่านนะ จริงๆจะอ่านนะ
น้ำยังสอบตกเลย
เออนะสอบตกเลยเห็นน้ำบอกทำไม่ได้สักข้อ อ่าไม่ตกแต่ทำไม่ได้ไงไม่ตรวจ
ทำได้แต่เนี่ยขนาดคนอื่นน่ะเรียนทุกวันเลยยังจะ drop เลยเนี่ย
ก็ไม่ไม่เรานอกเรื่องละสู้ๆนะออยอย่าไปเรียนแบบตัวอย่างน้ำดูอย่างเขานะ
ได้ได้
เจออะ
อะไรอ่ะแล้วทำไมอ่ะ
ไม่เกี่ยววะ
เอ้า
เอาพีเตอร์ก็เรียนหนังสือเหมือนกันปะ
เรียนง่าย
เนี่ยง่ายไปอีกง่ายไปอีก
ไวแอนว่า
ครับ
เป็นภาษาอังกฤษเฉยๆเราเล่าภาษาอังกฤษเฉยๆหรอก
แล้วแล้วจะ
เว้ย โอ๊ยอันนี้ให้ใครนะ